เรื่องตู้ซ่อนผี สมัยที่ออนยังเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยความที่ต้องทำกิจกรรมจนดึกซึ่งบ้านของเธออยู่แถวศาลายาซึ่งห่างไกลจากมหาวิทยาลัยที่อยู่ย่านรังสิตจึงทำให้เธอต้องไปนอนค้างบ้านเพื่อนชื่อแก้มแถวๆจังหวัดปทุมธานีปกติเคยมีคนที่เชื่อเรื่ององค์เทพมักจะทักว่าออนมี sixth sense บางทีก็มีคนบอกกับแม่ของเธอว่าออนมีของดีมีสัมผัสพิเศษ แต่ออนก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบจังๆสักครั้ง จะเห็นก็แค่เงาดำแวบๆบางทีก็เป็นเสียงปริศนาที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า จนกระทั่งออนได้ไปนอนค้างบ้านแก้มจึงทำให้ออนได้เห็นแบบเต็มๆตาวันนั้นเป็นวันพฤหัสและวันรุ่งขึ้นเธอต้องรีบไปเรียนแต่เช้าแก้มจึงชวนออนไปนอนที่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าๆในหมู่บ้านนั้นมีบ้านร้างหลายหลังบรรยากาศดูเงียบๆช่วงค่ำมีเสียงจิ้งหรีดร้องด้วยลักษณะบ้านของแก้มจะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นหลังเล็กๆห้องนอนไม่ได้ติดแอร์ จะเปิดหน้าต่างรับลมโดยมีมุ้งลวดและผ้าม่านปิดแต่ม่านก็จะปลิวเวลามีลมพัดหลังจากที่ออนอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเธอก็จะเข้ามานอนดูทีวีกับแก้มบนเตียงแต่คืนนั้นแก้มเผลอหลับไปก่อนออนก็เลยนอนคุยโทรศัพท์กับแฟนจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนได้ออนได้ยินเสียงเหมือนมีคนขยำถุงพลาสติกดังกรอบแกรบกรอบแกรบมาจากข้างนอก เธอเลยลุกไปเปิดม่านมองตรงหน้าต่างดูพอมองลงไปเธอก็เห็นบ้านข้างๆมีผู้ชายสูงวัยกำลังลากถุงขยะมาทิ้งที่หน้าบ้านเลยไม่ได้สนใจอะไรเพราะตอนนั้นแฟนเธอยังอยู่ในสายแฟนออนถามว่ามีอะไรหรือเปล่าออนก็บอกว่าไม่มีอะไรเธอคุยโทรศัพท์จนกระทั่งนอนหลับไปประมาณตีสามเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะกระต่ายที่เพื่อนเลี้ยงไว้ในกรงกระโดดขึ้นมาบนเตียงมันออกมาข้างนอกเองโดยที่ประตูกรงถูกเปิดทิ้งไว้ตอนนั้นเธอก็รู้สึกงงเหมือนกันเพราะก่อนปิดไฟนอนออนก็ยังเล่นกับกระต่ายและเป็นคนปิดกรงเองออนจึงจับกระต่ายใส่กรงแล้วนอนต่อแต่ขณะที่กำลังจะหลับก็มีลมพัดวูบมาจนผ้าม่านเปิดทำให้มีแสงข้างนอกส่องเข้ามาชั่วแวบเดียวเท่านั้นออนก็เหลือบไปเห็นเป็นเด็กผู้ชายตัวดำนั่งกอดเข่าพิงตู้เสื้อผ้าที่ปลายเตียงและยิ้มให้เธอออนตกใจขนลุกสู้ และเริ่มรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ ออนจึงลองเพ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าอีกที คราวนี้ก็ไม่เจอเด็กคนนั้นแล้ว แต่กลับพบว่าประตูตู้มันเปิดอ้าอยู่ ซึ่งออนก็มั่นใจอีกเหมือนกันว่าตอนก่อนนอนมันปิดอยู่ เธอเลยลุกขึ้นไปปิด หลังจากนั้นออนก็นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีคนวิ่งไปมารอบห้อง มาดึงผ้าห่มบ้างเป็นระยะ ออนกลัวอยู่เหมือนกัน จึงนอนคุมโปงตลอด แต่แก้มกลับหลับสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งหกโมงเช้าแก้มก็ตื่น เพราะเสียงนาฬิกาปลุก แก้มถามออนว่าตื่นแล้วเหรอ ออนจึงตอบไปว่าตื่นแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้นอนทั้งคืน จากนั้นแก้มก็เดินออกจากห้องเพื่อไปอาบน้ำ ส่วนออนก็รออยู่ในห้อง ออนเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า เพื่อที่จะหยิบชุดที่แขวนไว้ แต่พอเปิดตู้เสื้อผ้าเท่านั้น ก็ต้องมีเรื่องให้ขนลุกอีกแล้ว เพราะมีลมพัดวูบออกมาจากในตู้ ลมนั้นมันเย็นแบบผิดปกติ เธอเลยรีบหยิบชุดแล้วปิดตู้ พอแก้มอาบน้ำเสร็จ ออนก็รีบเดินไปเข้าห้องน้ำต่อ พออาบน้ำเสร็จเดินกลับออกมา เธอก็เห็นตู้เสื้อผ้าเปิดอ้าอยู่ เธอเลยถามแก้มที่กำลังจัดหนังสืออยู่บนเตียงว่าแก้มเปิดตู้ทิ้งไว้หรอ แต่แก้มบอกว่าไม่ได้เปิด ซึ่งตอนนั้นแก้มก็ยังนุ่งผ้าขนหนูอยู่เลย ออนทำหน้าตื่น จ้องหน้าแก้มแล้วบอกว่าถามจริงๆเถอะ มีอะไรที่บ้านเธอหรือเปล่า ให้เล่ามาให้หมด แก้มก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นาน จนยอมบอกว่าบ้านหลังนี้เปลี่ยนเจ้าของมาหลายคนแล้ว ก่อนหน้าที่เจ้าของคนล่าสุดจะขายบ้านให้แม่ เขาบอกว่ามีเด็กผู้ชายเล่นซ่อนแอบกับพี่สาว โดยให้พี่สาวเป็นคนหา แต่จังหวะที่เด็กผู้ชายเข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า พี่สาวก็ดันแกล้ง โดยล็อกกุญแจตู้ แล้วพี่สาวก็ลงไปเล่นข้างล่างจนลืม เด็กผู้ชายจึงหายใจไม่ออก เรียกใครก็ไม่ได้ยิน สุดท้ายเด็กก็ขาดใจตายในตู้ จนเขาต้องขายบ้านต่อให้เจ้าของอีกคน และย้ายของออกหมด เหลือแต่ตู้เสื้อผ้าที่ไม่ได้เอาไปด้วย แม่แก้มก็เป็นคนขี้เหนียว พอซื้อบ้านหลังนี้ต่อ ก็เลยได้ของฟรีมาอีกทอดหนึ่ง แก้มยังบอกอีกว่า แต่เขาก็ไม่เคยมาทำอะไรเรานะ ที่เจอเมื่อคืน ได้ด่าในใจ หรือแช่งอะไรน้องไหม ออนจึงบอกว่าเปล่าเลย แก้มบอกว่า ดีแล้ว เพราะเพื่อนแก้มอีกคนที่เคยมานอนค้าง เขาด่าน้อง แล้วสักพัก ก็โดนเด็กถีบตกที่นอน แค่นั้นยังไม่พอ พอออนถามถึงลุงข้างบ้านที่ทิ้งถุงขยะเมื่อคืน แก้มก็ทำตาโต สีหน้าเปลี่ยนไปจากเดิม และบอกออนว่า ข้างบ้านเราเป็นบ้านร้างนะ ออนถึงกับอึ้งไปเลย ไม่คิดว่าการมีเซนส์จะทำให้ออนได้เห็นอะไรแบบนี้ ถ้าเลือกได้ เธอก็ไม่อยากจะมีสัมผัสพิเศษแบบนี้ เพราะมันน่ากลัว และเธอก็ยังไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อะไรด้วย และหลังจากวันนั้น ออนก็ไม่ไปนอนค้างบ้านแก้มอีกเลย